มงกุฎกรรมสามตอนสุดท้าย
ตรีภพ แม่จะไปหาตรีภพ จะต้องเล่าความจริงให้ตรีภพฟัง
ความจริงอะไรครับแม่
พี่กับน้องรักกันไม่ได้
โอ้ยเธอเป็นลูกช่างตีใช่ไหม
มันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ
ใช่ไหมตอบมาเดี๋ยวนี้ อีชาวโลกจากโลก
เราจะมาปรึกษาเรื่องมนตรีกับหมวย
พี่กับน้องไงจะมารักกันไรยังไง แม่จ๋าหมวยรักแม่หมวยหมวยลูก
แม่ฟังผมแล้วทำใจดีๆนะครับคนที่จ้างวานให้มันทำคือคุณนภดลครับ
ผมไม่โดนจับอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ทำพวกกระจอกแบบแกอย่าคิดนะว่าจะมายัดข้อหาอะไรให้ฉันได้อะ
กูไม่มีทางปล่อยมึงไว้แน่
กฎหมายจัดการไม่ได้ไม้จัดการเอง
วันตายของมึงมาถึงแล้ว มึง
จะเป็นไม่ได้จับตายเท่านั้น
จับตายทันทีที่มีช่อง
อย่าทำน้องนะกล้า
บทสรุปของจันจะเป็นเช่นไรพลิกยันตอนอวสานใน มงกุฎกรรมสามตอนสุดท้ายคืนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง